ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผ้าป่าวัด เฉลิมพระเกียรติบ้านสายโทสองใต้ วันนี้นะครับ มีเจ้าภาพผ้าป่านะครับมาจากจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งมีรถเครื่องเสียงนะครับเป็นรถสองแถวนะครับชื่อนวลจันทร์ คันนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้องที่อยู่จากจังหวัดนครนายกนะครับมาทอดผ้าป่านะครับ มีจิตศรัทธานะครับเพื่อที่จะมาทำบุญ บูรณะสร้างวัดนะครับเฉลิมพระเกียรติต่อเติมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่นะครับ สองแถวเครื่องเสียงครับ ต้องขอบคุณคณะผ้าป่านะครับจากจังหวัดนครนายกนะครับ มีทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันนะครับ อ้อมทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับ เป็น วิถีพื้นบ้านเรานะครับที่ มีต้นผ้าป่าแล้วนะครับต้องทำการแห่นะครับอ้อม ศาลานะครับสามรอบด้วยกัน นี่นะครับซึ่งเป็นกองผ้าป่าที่พี่น้องจากจังหวัดนครนายกนะครับ ได้ ซื้อมาเพื่อที่ ถวายนะครับมีทั้งพัดลมเก้าอี้แก้วนะครับ ได้มาถวายนะครับที่วัด เฉลิมพระเกียรตินะครับของเราตรงนี้นะครับ ครับ ส่วนทางโน้นนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นคนตีกลองครับ หรือเจ้าบ้านของเรานะครับ ซึ่งจะแห่ด้วยกันทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ พากล่าวถวายนะครับให้พระอาจารย์ได้รับนะครับต้นพระป่านะครับ นี่นะครับ เสื้อเหลืองนะครับ ผู้ชายนะครับ คือลุง ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับนำผ้าป่านะครับญาติพี่น้องของแกนะครับ มาจากจังหวัดนครนายกครับ ที่เรียกกันว่า ป้าเอ๋ขนมปังนะครับ ชื่อ ในหมู่บ้านเราตรงนี้นะครับ มีการโปรยทานด้วยนะครับ ซึ่งพี่น้องที่มาทอดผ้าป่านะครับ ท่านมาจากจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วม พัฒนาสร้างวัดนะครับ ในวันนี้ นี่นะครับ ได้โปรยเหรียญนะครับ โปรยเหรียญโปรยทานนะครับ ให้พี่น้องเรานะครับ เขามีความตั้งใจที่จะมาทำบุญนะครับ ใครเก็บได้เก็บเอานะครับแต่มีแต่ตังเหรียญนะครับ พี่น้องครับตังเหรียญ นี่นะครับ โปรยทาน นะครับ ครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังอ้อมสายสิญจน์นะครับ เพื่อที่จะ พากล่าวถวาย นี่แดนเซอร์นะครับ